กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาว หลวงปู่ทวด Kob Kero 096 ครั้งที่ 38 วันที่ 17 ธันวาคม 2568 บัดนี้เป็นครั้งที่ 38 ตรงกับวันที่ 17 ธันวาคม 2568 ข้าพเจ้านางชนำพร เกตสัง ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสาธยายสวดมนต์ต่อไป Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิลวัตถุสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมะเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกะธาตูหิ เทวะตา เยภุยเยนะ สันนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จะตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิลวัตถุสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมะเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกะธาตูหิ เทวะตา เยภุยเยนะ สันนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ อุปสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกคาถา ภาเสยยามาติ อะถะโข ตา เทวะตา เสยยะถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัมมัญชิตัง วา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาริตัง วา พาหัง สัมมิญเชยยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโข ตา เทวะตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทตวา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ฐิตาโข เอกา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ มหาสะมะโย ปะวะนัสมิง เทวะกายา สะมาคะตา อาคะตัมหะ อิมัง ธัมมะสะมะยัง ทักขิตาเยวะ อะปะราชิตะสังคันติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ ตัตระ ภิกขะโว สะมาทะหังสุ จิตตัง อัตตะโน อุชุกะมะกังสุ สาระถีวะ เนตตานิ คะเหตวา อินทรียานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เชตวา ขีลัง เชตวา ปะลีฆัง อินทะขีลัง โอหะจะมะเมชา เต จะรันติ สุทา วิมะลา จักขุมะตา สุทันตา สุสูนาคาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เย เกจิ พุทธัง สะระณัง คะตาเสนะ เต คะมิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะ มะนุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขู อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตูสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหนติ ตะถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิเต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยะถะ ภุมมา ตะทัสสิตา เย สิตา คิริคัพพะลัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถุ สีหาวะ สัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธา วิปัสสะนะมะนาวิลา ภิญโญ ปัญจะสะเต ยะตวา วะเน กาปิละวัฏฐเว ตโต อามันตะยิ สัตถา สาวเก สาสเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง อเปเกสตมัตถคุง สหัสสัง อัฏฐสัตตริง สตัง เอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัตถสุง อเปเกนันตมัตถคุง ทิสาสพาภูตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวักขิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังขิตยิสสามิคีลาหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุลสานิเวสนัง พิญโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคสมิติงวนัง ปุริมันจะที่สังราชาทัตตลัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามา มหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะที่สังราชาวิรุณโหตปะสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามา มหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามา มหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจะที่สังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามา มหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะที่สังคตลัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทัลละมานาอัทังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจากกินุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตลัทธาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสานามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมูจีสหสตัญจะผลิปุตตานังสเพเวโลจะนามกาสันไนหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทมุปาขมุงสมะ โยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมคูปุรักขิตา สุริยัสสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวาลาหกาวสูนังวาสโวเศโธสโกปะคะปุรินทโททเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมขิสิขาริวะอริตกาจะโลชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยะลุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหะละโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคา อาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารคัจฉา มิสสกา จะ ยสัสสิโน ธะนะยัง อาคา ปะชุนโน โย ทิสา อภิวัสสติ ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง เขมิยา ตุสิตา ยามา กัตถกา จะ ยสัสสิโน สัมพิตกา ลามะเสฏฐา โชตินามา จะ อาสวา นิมมานะระติโน อาคู อัฏฐาคู ปะระนิมมิตา ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง สัทเถเต เทวะนิกายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน นามันวะเยนะ อาคัญฉุง เย จัญเย สะทิสา สหะ ปวุฏฐชาติมัคคีลัง โอฆะตินะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะรัง นาคัง จันทังวะ อสิตาติตัง สุภัมมา ปะระมัตโต จะ ปุตตา อิทิมะโต สหะ สันนังกุมาโร ติสโส จะ โสปาคะ สมิติง วนัง สหัสสะพรัหมะโลกานัง มหาพรหมาภิติฏฐติ อุปปันโน ชุติมันโต ภิสมากาโย ยัสสสิโส ทัสเสฏฐะ อิสรา อาคู ปัจเจกะวาสวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโต อาคา หาริโต ปริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สพรัหมเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คันหัตถะ บันทัตถะ ราเคนะ พันธมัตถุโว สมันตา ปริวาเรถะ มาโว มุญจิตถะ โกจินัง อิติตัตถะ มหาเสโน กัณหาเสนัง อเปสยิ ปาณินา ตะละมาหัจจะ สลัง กัตวานะ เภระวัง ยะถา ปาวุสโก เมโฆ ธะนะยันโต สวิชชุโก ตะทาโส ปัจจุทาวติ สังกุฏโธ อาสยังวเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวเก สาสเน ระเต มาระเสนา อภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสัง โลมัมปิ อิญชยุง สัพเพ วิชิตะสังคามา ภยาตีตา ยัสสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกา เต ชเนสุตาติ นะโมเม พุทธเตชะสา รัตนตยธัมมิกา เตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปะระเมสุรา สิทธิพรหมาจะ อินทาจะ จตุโลกาคัมภีรักขกา สมุทธาภูตุงคังคาจะ สพรัหมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณี อุทธิอุทธีนทินที ชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทานาคีปีศาจภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสัตตา ชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุละคันธกะ ชัยยะชัยยะคัชคนนะตุลงสุกะละผู้ชงสีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตะเลสถาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสานติสทา ชัยยะชัยยะมังคลาลัญญาภวะเค Jaya jaya varuṇṇayakkhe, jaya jaya rakkhase surabhujatejā, jaya jaya brahmendagaṇā, jaya jaya rājādhirāja sājjai, jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ, jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ, jaya jaya mahesuro haro harindevā, jaya jaya brahmā surakkho, jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi, indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako, aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasa-ādayo, isino sāvakā sabbā jaya rāmo bhavantu te, jaya dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena jayatejena jayasotthī bhavantu te, etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā sabrahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā, dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ, yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā, yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā. Rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā, kāyasukhaṃ cittasukhaṃ arahantu yathārahaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca.
Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati จักนอนทับ Paṭhaviṃ ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca.
Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇinā buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองบูชาทุกประการเทอญ